พบกับเรียนออนไลน์สไตล์ครูเขมนะครับ วันนี้มากันอีกแล้วในรายวิชาดนตรีนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของการออกแบบ Music of Card นะครับด้วยโปรแกรมที่มีชื่อว่า pixcellab นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่นักเรียนสามารถหาโหลดกันได้ วันนี้คุณครูจะมาสอนว่าเราจะโหลดและเราจะใช้อย่างไรบ้างครับ มาดูกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยในของคุณครูเนี่ยจะเป็นระบบของ Android นะครับก็คุณครูจะสามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับได้จาก Play Store นะครับหรือว่าใน iOS ก็มีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าโหลดยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับคุณครูจะ เข้าไปที่ช่องค้นหานะครับแล้วก็เขียนว่า pixcellab นะครับ มันจะมีไอคอนสีฟ้านะครับ อยู่นักเรียนสามารถที่จะเลือกกดเข้าไปได้นะครับซึ่งคุณครูมีอยู่แล้วคุณครูก็ ถือว่าได้เปิดเลยนะครับ หลังจากกดเปิดนะครับเราก็จะได้หน้าจอนะครับพื้นหลังสีขาว นะครับซึ่ง จริงๆเนี่ยเรามีให้เลือกเนี่ยเยอะมากนะครับหลากหลายสีคุณลองกดดูสักหนึ่งพื้นหลังนะครับจะมีการกดเปลี่ยนแล้วแต่ชอบนะครับนักเรียนจะชอบแบบไหนนะครับมันก็จะมีพื้นหลังที่ทางโปรแกรมเนี่ยดังแอปได้เซตไว้ให้นะครับแต่ว่ามาดูวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ลองเลือกดูได้นะครับอันนี้คุณครูก็จะเลือกอันไหนเอ่ยนะครับเราก็จะเลือกเป็น อันนี้ลองดูนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าคุณครูไม่ชอบพื้นหลังแบบนี้ก็เลือกเปลี่ยนสีได้ นะครับเราสามารถเลือกเปลี่ยนสีได้นะครับเลือกอันนี้ นะครับเสร็จแล้วครูมากดนะครับเลือกเปลี่ยนสีนะครับในไอคอน อันที่4นะครับด้านล่างนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ต้องอธิบายว่าในแต่ละ ไอคอนด้านล่างนะครับจะ จัดการกับแต่ละรูปแบบนะครับอันนี้ครูเลือกสีนะครับเรากดอันที่4แล้วก็เลือกสีนะครับสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับสีมีผลต่อการอ่านนะครับฉะนั้นถ้าสีเข้มเกินไปเนี่ยตัวอักษรนะครับ ก็อาจจะต้องใช้การลดสีหน่อยนะครับเพื่อให้เห็นนะครับถ้าเข้มทั้งหมดเนี่ยก็จะอ่านยากนะครับมาดูวิธีการ เพิ่มตัวอักษรนะครับเรากดบวกไปที่คำว่า text นะครับมันก็จะขึ้นคำว่า new text นะครับnew text ก็หมายถึง ข้อความใหม่นะครับเรามาลองดูครูจะตั้งหัวข้อว่า music of card นะครับ ชื่อที่เราจะทำนะครับชิ้นงานของเราก็คือ music of card นี่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไว้ตรงกลางเลยนะครับ ทีนี้คุณครูมาที่ตรงปุ่มไอคอนที่2นะครับเพื่อแก้ไขเฉพาะข้อความ นะครับ คุณครูก็จะมาที่คำว่าฟอนต์ฟอนต์ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรนะครับบางทีรูปแบบที่เขาให้มาเราไม่ชอบมันมีหลายรูปแบบเลยนะครับนักเรียนสามารถดูได้เลือกมีหลายอันเลยนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีรูปแบบที่เยอะนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะตายตัวแค่อันเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปครูจะสอนว่าเราสามารถโหลดฟอนต์ภาษาไทย นะครับรูปแบบภาษาไทยมาใช้ยังไงนะครับ ครูก็ขอเลือกสักนิดหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับทีนี้ เลือกสีนะครับ ครูเลือกเป็นสีขาวนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดสีขาวแบบนี้นะครับการอ่านจะยากนะครับเราต้องการจะใช้ขอบนะครับให้มาที่คำว่าสโตรกนะครับมันก็จะ เพิ่มขอบของตัวอักษรได้เลือกสีได้อีกเหมือนกันนะครับคุณครูก็เลือกสีขาวแล้วเราก็เพิ่มความหนาของขอบนะครับมาที่คำว่าสโตรกนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราจะแก้ข้อความต้องมาที่ตัวอักษรไอคอน A นะครับแล้วเราก็จะเลื่อนดูนะครับในแท็บนะครับ ทีนี้คุณครูจะหาภาพมาใส่นะครับ ลองดูซิเราโหลดภาพมาแล้วนะ ภาพนักเรียนต้องไปโหลดมานะครับเก็บไว้ในมือถือนะครับ ทีนี้มันมีให้เลือกว่าเราจะต้องการตัดภาพประมาณไหนนะครับคุณครูอยากได้เป็นวงกลมก็เลือกวงกลมนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับแล้วก็ปรับขนาดนะครับปรับขนาดในการจัดการนะครับ ลองดูว่าในหนึ่งหน้า ในการนำเสนอของเราเนี่ยควรจะภาพจะขนาดไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการจัดองค์ประกอบของข้อความนะครับด้วยนะครับ คุณครูจะเลือกภาพส่วนที่2นะครับ ใน Music of God เรามี3ส่วนคือส่วนของเนื้อหานะครับส่วนของเครื่องดนตรีที่พบในยุคนั้นนะครับแล้วก็ส่วนของนักดนตรีที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับคุณครูเลือกโมซาร์ทมานะครับก็ไปหาข้อมูลของโมซาร์ทมานะครับ ในภาพนักเรียนจะเห็นว่าคุณครูเนี่ย เพิ่มขอบมันได้ด้วยนะครับ เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะไปเลือกดูได้นะครับ ขอจัดสักนิดหนึ่งนะฮะ ลองขยับดูซ้ายขวาตรงไหนมันน่าจะดีกว่านะครับ ครูถือว่าในส่วนตรงนี้นะครับเป็นผลของการออกแบบของนักเรียนนะครับเราสามารถใช้จินตนาการของเราในการสร้างสรรค์ผลงานได้เลยนะครับ ทีนี้ครูต้องการที่จะใส่ข้อความใหม่นะครับก็ไปที่ text เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราหาข้อมูลที่เราต้องการจะใช้นะครับมาวางนะครับทีนี้พอมันได้อย่างนี้เนี่ยวิธีการก็คือเราต้องปรับนะครับ ต้องมีย่อมีการเพิ่มมีการขยายเพื่อให้มันเกิดเขาเรียกว่าการจัดการข้อความที่ดีนะครับ ทำยังไงให้ข้อความไม่สเปะสปะนะครับนักเรียนมาที่ตัว A แล้วก็เลือกที่การ adjust นะครับก็คือการ ปรับนะครับให้มันอยู่ซ้ายขวาหรือตรงกลางนะครับตอนนี้คุณครูเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คุณครูต้องการที่จะเลือกสีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับครูก็จะชอบสีลองดูว่าเราเลือกสีอะไรนะครับ ให้เหมาะสมกับงานลองดูสีชมพูสิเพราะว่าหน้าตาของคุณครูเนี่ยต้องบอกว่าหวานนะครับหวานเหมือนแตงโมเลยนะฮะ ใส่ขอบเหมือนเดิมนะครับให้มันน่าสนใจน่าดึงดูดมากขึ้นนะครับ มีการเลือก รูปแบบตัวอักษรนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบตัวอักษรที่คุณครูโหลดมาแล้วนะครับ โหลดมาแล้วมันก็จะมีตัวอักษรเห็นไหมครับตัวอักษรมันก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับแทนที่จะเป็นตัว ผอมๆแข็งๆนะครับอันนี้ก็จะมีการเลือกตัวอักษรนะครับ ซึ่งตัวอักษรพวกนี้นะครับเราสามารถไป หาโหลดมาใช้กันได้ใน Google นะครับแต่อย่าลืมว่าเราจะต้องดูว่าอันไหนที่เขามีไว้สำหรับเชิงพาณิชย์นะครับหรือสามารถใช้ฟรีได้นะครับมีเยอะมากนะครับนักเรียนลองเข้าไปดูใน Google เขียนคำว่าฟอนต์นะครับ ดู นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าครูมีตัวอย่างวิธีการเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะครับ เรามาที่ Google นะครับ เขียนคำว่าฟอนต์ นะครับ เจอ เว็บแรกเลยนะครับ font.com กดเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีแบบเลือกเยอะมากนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับนี่เอาข้างหน้าเลยนะครับเขียนว่า นี่เราเลือกฟอนต์หมานะครับ ลองดูซิ นะครับทีนี้พอกดเข้ามานะครับอย่าลืมว่าด้านล่างมันจะมีเขียนว่าเราสามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ และใช้ฟรีได้ประมาณไหนนะครับ อย่าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับใช้ของคนอื่นนะครับโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตจำเป็นจะต้อง ดูนะครับให้ดีนะครับพอเรากดดาวน์โหลดด้านล่างนะครับมาแล้ว ให้เรากดที่ไอคอนอันที่2นะครับ แล้วก็มาตรงที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดเข้าไปมันจะเป็น ฟอนต์ที่เราโหลดนะครับเลือกชื่อฟอนต์มาชื่อว่าไอหมาเนี่ยแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดติ๊ก นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกดูมันจะอยู่อันท้ายสุดนะครับ หลังกดเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่า ฟอนต์มันจะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูว่ามันจะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นมากขึ้นนะฮะ วิธีการเซฟนะครับให้เรากดไปที่ไอคอนตัวที่2ด้านบนนะครับ เขียนว่า Save as Image นะครับ เท่านี้ก็มันจะไปเก็บไว้ใน แกลเลอรี่ของเราเลยในโทรศัพท์นะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะใช้ โปรเจกต์นี้หรือใช้งานนี้อีกนะครับ เราสามารถเซฟโปรเจกต์ไปได้นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าเวลาว่าครูเนี่ยเซฟไว้เยอะมากนะครับ เราสามารถกลับมาแก้ไขหลังจากที่เราใช้งานเสร็จได้เลยนะครับ และนี่เป็นตัวอย่างของครูที่ทำนะครับ ในยุคของคลาสสิกนะครับ